สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญแล้วก็ท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกม LINE RANGERS ทุกคนกันด้วยนะครับโอเคครับคลิปวิดีโอนี้ผมได้ทำการปรับเปลี่ยนทีมนะก็อาจจะเห็นได้ว่าบาวอนิมิตเข้ามานะซึ่ง เวรัสถามว่าเก่งไหมก็ยังใช้ได้อยู่นะใครมีก็ใช้ไปเถอะครับแต่ผมปรับเปลี่ยนเพื่ออะไรนะครับเพราะว่าตามที่ผมบอกไปนะครับผมใช้สายพลัง ธาตุไม้2ตัวอาจจะทำให้ทีมมันแบบแพ้ธาตุไฟมากเกินไปนะก็ตามนั้นนะครับโอเค คลิปวิดีโอนี้ผมนำขึ้นมาเพื่ออาจจะแบบ ให้เรียนรู้จากความผิดพลาดของผมแล้วกันนะเผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำแบบผมหรือกำลังจะทำนะ ดูความผิดพลาดนี้ก่อนนะครับโอเค คลิปวิดีโอนี้คือความผิดพลาดที่ทำทีมแบบนี้นะครับโอเคไม่ใช่ว่าทีมแบบนี้มันไม่โหดนะครับแต่ผมเลือกที่จะปั้นตามทีมตำนานนะก็เข้าใจนะครับว่าบางครั้งการอิงตำนานมากเกินไปอาจจะทำให้แบบ ทีมแบบ <laughs> มันมั่วนะโอเคก็เข้าใจว่าทีมตำนานก็ ตัวตำนานไม่ใช่ว่าบางตัวที่เขาออกมันไม่เก่งนะครับมันก็เก่งในหลีกของมันนะครับโอเค โอเคมา ผมได้ทำการปั้นเจสสิก้าแสงไปนะครับซึ่งผมก็ไปดูตำนานหลายๆทีมเขาก็ยังใช้เจสสิก้าแสงอยู่ซึ่งผมไม่มีเกียร์ เลยทำให้เจสสิก้าแสงผมไม่มีประสิทธิภาพนะแต่ถ้าผมเปลี่ยนจากเจสสิก้าแสงไปปั้นบาวอนูบิสนะซึ่งผมมีเกียร์ที่แบบดีๆอยู่แล้วนะเกียร์ดีๆที่แบบทำให้บาวอนูบิสนะฉายแสงได้ดีนะซึ่งผมทำเป็น9ดาวได้ด้วยนะแต่ ผมไปเอาเจสสิก้าซึ่งทำให้ทีมผมเป็นยังไงก็แพ้บากิเกินมากเกินไปนะถ้าผมเอา ปั้นอนูบิสนะ ตัวชน เป็นอะไรที่แบบ ผมว่าน่าจะยืนได้นานนะ ถ้าผมได้เอเลนมาผมก็คงจะไม่ปั้นเอเลนนะเพราะว่า ยังไงล่ะ คิดว่าบาออนุบิสน่าจะดีกว่าซึ่ง สายฟรีแต่ละคนการปั้น ตัว Ranger แสงมืดเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากนะครับ อย่างเจสสิก้าผมก็ยังเป็นตัวที่2ของทีมอยู่เลยเพราะว่าช่วงก่อนๆผมไม่ค่อยได้เก็บกบม่วงนะแต่ถ้าใครเป็นสายฟรีที่ขยันหน่อยนะการเก็บกบม่วงในแต่ละเดือนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับโอเค ตอนนี้ผมทำเจสสิก้าไป แต่ถ้าผมเปลี่ยนอีกไทม์ไลน์หนึ่งไปปั้นบาวอนูบิสนะ ผมคิดว่าทีมของผมมันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับปกติผมขึ้นได้แค่ เพชร1นะแต่ถ้าผมปั้นบาวอนูบิสผมอาจจะขึ้นไป master เลยก็ได้นะอันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดอีกหนึ่งอย่างนะครับโอเคการเลือกปั้นตัวในแต่ละตัว เราอย่าอิงตำนานมากเกินไปนะครับต้องดูทีมตัวเองด้วยนะการดูทีมตัวเองมันเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับว่า ทีมเราขาดอะไรนะ บางครั้งก็อารมณ์ชั่ววูบทำให้การทำทีมของเราแบบพังได้นะโอเค คำว่าพังผมก็คือแบบ ไม่ได้แบบเล่นไม่ได้เลยนะแต่แบบเราจะแพ้แบบ เฉพาะทางเกินไปนะไม่ใช่จะว่าไม่ใช่เฉพาะทางไอ้แบบมันจะคำว่าทีมพัง ผมจะอธิบายยังไงดีเอาเป็นว่าเล่น PVP แบบแพ้มากกว่าชนะอันแบบนี้แล้วกันนะโอเคแต่เราส่วนมากเราก็คงจะคัดทีมตีอยู่แล้วอันนี้ก็คงจะแบบ ว่าไงดีมันก็คงจะกบจุดด้อยตรงนี้ไปได้นะโอเค ประมาณนั้นนะโอเค บาวอนุบิสดีอย่างไรนะสำหรับถ้าผมปั้นขึ้นมานะหนึ่งเลยบาวอนุบิสเป็นสายพลังนะเป็นสายพลัง มี skill ที่ save ทีมได้เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะมี buff ฟื้นฟูมี buff หลบทักษะโอเคอันนี้ support ทีม skill ที่2เป็นการเสกโลงศพนะ ก็ จะว่าไงดีมันสามารถ เสก summon ได้โอเค summon คุณก็น่าจะรู้ว่า summon แสงมืดกับ summon ไอ้พวกธาตุปกติ ความถึกมันจะต่างกันนะครับยิ่งเป็นบาวอนุบิส9ดาวแล้วความถึกของ summon ก็น่าจะเพิ่มขึ้น damage ก็จะมีนะครับโอเคก็ตามนั้นนะครับทำให้ save แถวหน้าเราได้ดีมากขึ้นนะโอเค เนื่องด้วยก็ โลงศพมันก็ออกมา2ตัวนะโอเค อัญเชิญโลงศพฟาโรห์2ตัวต่อต้านพายุใช่ไหมมันก็คงจะเอาลงประมาณกับโคนี่สล็อตนะครับโอเค ที่สามารถ summon สามารถ เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้นะครับโอเคแต่ต่างจาก summon ของคิง summon ของ เจ้าลิงคัชนะครับที่แบบ อยู่เฉยๆนะก็อยู่เฉยๆไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะเหมือนกับบาอนุบิสนะครับซึ่งนั่นก็คือข้อผิดพลาดของผมที่ทำ เจสสิก้าแสงถามว่าเจสสิก้าแสงไม่เก่งใช่ไหมมันต้องมีเกียร์ดีๆสักหน่อยนะครับเจสสิก้าแสงมันจะรีดประสิทธิภาพในการใช้งานมันแบบสูงสุดนะครับแต่ผมอาจจะแบบเป็นพวกยึดติดที่แบบอะไรต้องแบบ perfect perfect เกินไปอันนี้ผมก็เข้าใจนะครับ บางครั้งมันก็ไม่ได้ perfect อะไรขนาดนั้นมันก็พอไปวัดไปวาได้นะโอเค มา โอเควันนี้ PVP ผมก็ตีไปแล้วนะคงมาสาธยายเรื่องความผิดพลาดของผมเองนะโอเค อย่างเช่นเดือนหน้าเนี่ยผมไม่รู้ว่า เป็นรอบปกติไม่รู้ว่าแสงมืดเก่ามันจะมาหรือเปล่านะโอเค ก็ถ้าสมมุติผมยังไม่ปั้นเจสสิก้าแสงสอง รอบถัดมา ที่เป็นรอบแสงมืดพวกบาวลงบาวล็อกอาจจะมาถ้าผมเปิดได้บาวล็อก แล้วถ้าผมปั้นบาวล็อกทำบาวล็อกเป็น9ดาวอีกผมคิดว่าทีมก็น่าจะกระโดด นั่นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ การวางแผนที่คิดไป2 ถึง 3 ขั้นแล้วนะอันนี้ก็วางแผนยาวเกินไปนะแต่ถ้าคิดสั้นๆก็เราก็มีตัวแบบที่เปิดได้อยู่แล้วทำไมเราไม่ปั้นนะอันนี้ก็เป็นการที่แบบผมแอบเสียดายไปนิดนึงนะ โอเค ใครเป็นแบบผมบ้างนะอันนี้ผมก็ <laughs> จะว่าไงดีก็ถือว่าทำลงไปแล้วเราก็ต้อง ดิ้นรนกันต่อไปนะเพื่อปั้นนะโอเคอย่างน้อยก็ มันยังเก่งในช่วงนี้แต่มันก็ต้องมี ตัว Ranger ที่เก่งกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับโอเคไม่ฉะนั้นก็ใจเย็นๆแล้วก็อดทนกันต่อไปในการเก็บกบนะครับโอเค มา โอเคคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะก็คงจะมาสาธยายกับข้อผิดพลาดของผมที่ทำลงไปนะเพื่อนๆคนไหนที่ทำผิดพลาดเหมือนผมบ้างก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ